โดมจารุวัฒน์แฉกันเปิดประเด็นไม่ชอบหน้าตั้มหลังได้รางวัลเดอะสตาร์เก้าพาตั้งกำแพงรับน้อง เห็นสองนักร้องหนุ่มตั้มวราวุธโพยิ้มกับโดมจารุวัฒน์เที่ยวอารามสนิทกันแบบมองตาก็รู้ใจแบบปัจจุบันนี้แต่ใครจะรู้ว่าก่อนที่จะสนิทกันขนาดนี้หนุ่มโดมเคยไม่ชอบหน้าเดอะสตาร์รุ่นน้องอย่างตั้มวราวุธถึงขนาดแอบเมากับรุ่นพี่อย่างกันนภัสอินใจเอื้อเลยทีเดียว เห็นไปออกรายการบอกว่าเจอกันครั้งแรกแล้วไม่ชอบหน้าตั้ม โดมคือมันไม่ได้เป็นเชิงแบบเห็นปุ๊บไม่ชอบมันเป็นการยืนเมากับพี่กันนภัสหลังเวทีพี่เขาเป็นคนเปิดมาไงก็เป็นการรับน้องแหละว่ากันง่ายๆคือเวลาคนเราจะรับน้องมันก็จะมีการตั้งกำแพงไว้ก่อนถ้าเขาผ่านกำแพงนั้นมาได้เราก็จะเปิดอาแขนรับอยู่แล้วแล้วสำคัญคือเขาแย่งแฟนคลับเราไปไงเพราะผมเดอะสตาร์แปดเขาเดอะสตาร์เก้าเป็นการส่งมอบต่อคนก็หันไปกรี๊ดเขาแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเคืองในตอนนั้นเป็นความรู้สึกว่าไอ้เด็กนี้มันอะไรว่ามันมาจากไหนกันว่าตอนนั้นพี่กันเขากระซิบเราว่ามันดูไม่ค่อยเนาะ ไม่ได้พูดจบประโยคนะแต่มันรู้กัน ตั้มจริงๆไม่รู้เลยพอรู้ก็ไม่ได้อะไรเข้าใจธรรมชาติมนุษย์อยู่แล้วเวลาเจออะไรที่ดีกว่าใหม่กว่า perfect กว่าย่อมจะมีความระแวงความกลัวความอิจฉาเข้าครอบงำเราไม่ได้รู้สึกแปลกใจที่เราต้องเจอกับผู้คนแบบนี้ในวงการบันเทิงเพราะเราก็เป็นหัวเราะก็เข้าใจได้ทุกวันนี้ก็ทำงานด้วยกันปรับตัวใส่หน้ากากเข้าหากันก็โอเคที่บอกว่าตอนนั้นแฟนคลับเขามาเชียร์เราเราก็ไม่รู้สึกยังไงเพราะแฟนคลับเราก็ไหลไปหาคนอื่นเหมือนกันหัวเราะมันเป็นวัฏจักรต้องเข้าใจอยู่วงการนี้ อะไรที่ทลายกำแพงของเราทั้งคู่ โดมทลายเร็วเลยเพราะเราทำงานด้วยกันตั้งแต่แรกๆหลังออกจากบ้านก็เจอกันคอนเสิร์ตสิโพธิ์ดำเลยพอทำงานด้วยกันเขาก็ข้ามมาได้ทุกกำแพงทุกอย่างด้วยความเป็นตัวเขานั่นแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนที่เรายินดีอยากจะมีเขาเป็นน้องคนหนึ่งเพราะเขาน่ารัก ตั้มเอาจริงๆต้องบอกว่าเรามีโอกาสร่วมงานกับใครหลายๆคนแต่ก็ไม่ได้สนิทแบบนี้เพราะศีลเราเสมอกันมองตาแล้วรู้ใจมันไม่ต้องพูดอะไรกันมากเลยบางทีใครเดินผ่านแค่สบตาก็รู้แล้ว อันนี้เรื่องจริงเลยใครพูดผิดหูปุ๊บจะหันมามองหน้ากันแบบหนึ่ง ไม่ต้องพูดเลย คนชมตั้มหล่อขึ้นจากผมหยักสดตอนนี้ผมตรง โดมหล่อจริงๆแต่คือมันไม่ใช่แค่เรื่องผมเขาพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายเดี๋ยวนี้ติดแบรนด์แล้วต้องใส่แบบนี้รองเท้าต้องแบบนี้แล้วแม้กระทั่งหุ่นหันมามองแล้วว่าเรากินอะไรเริ่มเหยียดเราแล้วว่าเรากินอะไรอยู่ในขณะที่เขาลดน้ำหนักแล้ว ตั้มก็เริ่มลดน้ำหนักเพราะเราต้องขึ้นคอนเสิร์ตต้องมีการเตรียมตัวนิดหนึ่งจะต้องมีเต้นจะต้องจัดเต็มมันต้องฟิตต้องเติมการแต่งตัวบนเวทีชุดมันต้องดูดีแต่ผิวหน้าที่เรียบทุกวันนี้เพราะใช้ครีมของตัวเองถามว่ารู้สึกว่าตัวเองหล่อขึ้นไหมจริงๆพอคนเริ่มทักก็เริ่มรู้สึกแล้วแหละ ไม่เกี่ยวกับว่าหล่อขึ้นเพราะมีแฟนช่วยดูแลเหรอ ตั้มไม่ไม่คือแฟนก็ทำครีมด้วยกันเขาไม่ได้ช่วยดูแลผมดูแลของผมเองผมอยากหล่อเองทางแฟนเขาไม่อยากให้ผมหล่ออยู่แล้วเพราะหล่อแล้วลายผมเยอะเขาก็จะระแวงอยู่แล้วไม่อยากให้หล่ออยู่แล้วไรนั้นหล่อขึ้นเพราะดูแลตัวเองก็อยากดูดีขึ้นด้วยแล้วก็ไปทำผมทำอะไรมาก็เปลี่ยนตัวเองอัพลุค เรารู้สึกว่าตัวเองมาไกลไหม ตั้มผมมาไกลมากเอาตั้งแต่หนังหน้าเลยนะเส้นผมหุ่นถ้าย้อนไปตอนม สามนี่คือแบบเหมือนคนละคนหนักหนึ่งร้อยกิโลหัวหยิกหน้าหลุมคนบอกว่าอยู่กับซานิด้วยหรือเปล่าผมไม่ได้หาหมออย่างนั้นนะพี่นี่เขาสายเข็มสายมีดแต่ผมเต็มที่ก็เข็มฉีดโบท็อกซ์แต่อันนั้นเขาฉีดแล้วเขาดูดด้วยนะดูดขามาใส่หน้าแล้วนะรู้มาล่าสุดไม่รู้นวัตกรรมอะไรหัวเราะ